เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เราเรียกกันว่าเป็นวันสังฆรัตนะ คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาที่เรียกกันว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองราชคฤห์หรือปัจจุบันนี้คือสารนาถประเทศอินเดีย ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นศาสดาเอกของโลกเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้รู้แจ้งในความทุกข์ในสังสารวัฏข้ามภพข้ามชาติ แล้วมาบอกแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้รู้ว่าภพชาติมีจริง นรกมีจริง สวรรค์มีจริง ชาตินี้มีจริง ชาติหน้ามีจริง ทำบาป บาปมีจริง ทำบุญบุญมีจริง ผลของการกระทำมีจริง เพราะพระองค์ทรงระลึกชาติ บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติแต่ปางหลังได้ นี่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เราได้เข้าใจว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่เป็นการตรัสรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงวันนี้เพียงวันเดียว เช่นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่พระพุทธองค์ทรงแสดงนั้น แม้จะบอกว่าทุกข์เป็นอย่างไรเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ราคะโลภะโทสะโมหะ มันเป็นเหตุแห่งความทุกข์คนก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่พอใครก็ตามไปเจอปัญหา เรื่องความแก่ความเจ็บ ความตายการพลัดพรากเข้า ใครก็ตามที่ไปเจอปัญหา ราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเข้า คนนั้นก็จะรู้ทันทีว่าใช่ นี่คือเหตุแห่งความทุกข์ในการเกิด ฉะนั้นเวลาที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เนี่ย ไม่ใช่ว่ารู้แต่เพียงชาติเดียวและคนเดียวคือพระองค์เท่านั้น แต่ทรงรู้ภพชาติของคนอื่นสัตว์อื่น หลายภพหลายชาติ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก เกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากรักโลภโกรธหลง เป็นอย่างนี้ไม่เคยสิ้นสุด เหมือนกับภาพ ไทม์แลปส์ที่เราเห็น การสร้างอาคารหลังหนึ่ง ในเวลาสองปีสร้างอาคารแต่ ไทม์แลปส์นั้นใช้เวลาเพียงหนึ่งนาที ให้เราเห็นทุกขั้นตอน การผลิตเครื่องบินลำหนึ่ง ใช้เวลาเป็นปีสองปี แต่เขาให้เราดูเพียง หนึ่งนาทีจบ ฉะนั้นการระลึกชาติของพระพุทธองค์นี้ จึงถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ ที่ทำให้ผู้คน หันกลับมาเชื่อว่าพระพุทธองค์ ได้ตรัสรู้จริง ฉะนั้นการแสดงธรรมของพระพุทธองค์นี้ จึงมีทั้ง ปาฏิหาริย์ อย่างน่าอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นพระพุทธองค์ก็ทำได้ หูทิพย์ตาทิพย์ ล่วงรู้จิตใจของคนอื่น รู้อดีตรู้อนาคตของคน รู้ว่าใครจะไปเกิดตรงไหน ใครมาจากไหนก็รู้ เหาะเหินเดินอากาศได้ หายตัวได้ เนรมิตตัวจากหนึ่งให้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้ จึงเป็นสิ่งที่ ไม่น่าอัศจรรย์ สำหรับพระพุทธองค์ แต่น่าอัศจรรย์สำหรับพวกเราทั้งหลายที่ยังทำไม่ได้ ฉะนั้น หลักการเวียนว่ายตายเกิด ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี้ จึงถือว่าเป็นหลักธรรมที่มีความสำคัญมากในทางพระพุทธศาสนาของเรา แต่ใครเล่า จะเชื่อพระพุทธองค์ ถ้าหากว่าไม่มีประสบการณ์ตรงด้วยตัวเอง ถ้าใครก็ตามมีประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้ว ต่อให้พระพุทธเจ้าไม่สอน เขาก็เชื่อว่าทุกข์มีจริง นรกมีจริง สวรรค์มีจริง แน่นอนเลยเหมือนคนติดคุก ใครก็ตามอธิบายว่าติดคุกมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราไม่เคยติดคุกเราก็ไม่เข้าใจ แต่พอคนหนึ่งทำผิดแล้วไปติดคุก ชีวิตในคุก ก็จะแจ่มแจ้งชัดเจน ในใจของคนคนนั้น ถ้ามีคนอธิบายว่าแต่งงานเป็นมีมีความทุกข์นะ เหมือนติดคุกเหมือนกันนะ แต่งงานเนี่ย ต้องรองรับอารมณ์ ต้องประคองอารมณ์ สามีภรรยาคู่รัก พ่อแม่ฝ่ายชายฝ่ายหญิง ลูก งาน บริษัทลูกน้อง ทุกอย่างต้องประคับประคอง คนก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่พอคนคนนี้ได้แต่งงาน เขาก็ย่อมเข้าใจว่า จริงเช่นนั้น สุขกับทุกข์ เกิดขึ้นอย่างไรในใจของคนแต่ละคนนั้น มีสาเหตุไม่ต่างกัน นั่นคือ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาก็คือหลงเพลิดเพลินในกาม คำว่ากามในที่นี้ ก็คือกามคุณ ทางเพศก็มี หลง ในกามคุณที่เป็นตัวเสริมเกียรติยศ ตำแหน่ง ความหรูหรา ความสะดวกสบายก็เป็นกามคุณอย่างหนึ่ง รูปร่างหน้าตาก็อย่างหนึ่ง เพศก็อย่างหนึ่ง เป็นกามคุณเช่นเดียวกัน ความอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากดี ไม่สมปรารถนาบ้างสมปรารถนาบ้าง เป็นแล้วก็อยากจะเลื่อน เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีกก็ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้แหละท่านทั้งหลาย ท่านบอกว่าเป็นสาเหตุแห่ง ความทุกข์ และพระพุทธองค์ก็บอกว่าท่านทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ยใครก็ตามเห็นทุกข์ เห็นสุข เห็นเหตุเกิดทุกข์เห็นเหตุเกิดสุขแล้ว เขาไม่ต้องฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ได้ พระพุทธองค์ ทรงเปรียบเทียบว่าพระองค์เนี่ยเป็นแต่เพียงผู้บอกทาง แต่ว่าการเดินทางเป็นหน้าที่ ของผู้ฟัง ผู้ปฏิบัติตามจะต้องเดินเองนะ บอกว่าอาหารอร่อยจะต้องกินข้าวเองนะ บอกว่าเส้นทางสายนี้ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไป เมื่อเราเดินตามนั้นแผนที่ จี พี เอส ของพระพุทธองค์ บอกไว้อย่างไร นำทางเราไปอย่างไร เราเดินตามนั้นเราก็ไม่หลงทาง และในท้ายที่สุด พระพุทธองค์ก็ตรัสแสดง อริยมรรคมีองค์แปด ว่าเป็นอุปกรณ์ในการดับทุกข์ เป็น จี พี เอส ที่จะบอกเราทั้งหลาย ว่าโลกมนุษย์นี่ไม่มีอะไรเกินนี้หรอก ถ้าเรา พูดไม่ดีไม่มีสัมมาทิฏฐิ ก็ไม่มีคนเชื่อถือทำงานผิดประเภท ทำมิจฉาชีพ ก็ถูกจับ ติดคุกติดตาราง ถ้าหากว่าเราสติไม่ดีสมาธิไม่ดีงานการของเราก็ ตกต่ำ ถ้าหากว่า ทัศนคติของเราผิดพลาดไป เราไปคบคนที่ ไม่ดี หรือมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ชีวิตของเราก็จะล้มเหลวทั้งหมด ก็อยู่ในกรอบของอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละท่านทั้งหลาย เรียกว่า เป็นเส้นทางแปดแฉก ตรงกลางก็เป็นดุมเกวียน พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบเป็นดุมเกวียน ซี่เกวียนน่ะมีแปดซี่แปดแฉกเป็นทางออก เป็น exit เป็น noble exit เป็นเส้นทางออกที่ปลอดภัย ท่านสาธุชนทั้งหลายตรงกลางดุมเกวียนเนี่ย ถ้าท่านทั้งหลายเคยเห็น วงเวียน ประชาธิปไตยที่รถวิ่ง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 หมุนไปอยู่ ก็จะมีเส้นทางออกแปดแฉก แปดเส้นทางเราก็เลือกเอาถ้าเราหลงทางอยู่เราก็หมุนต่อ เป็น round about ที่เราสามารถ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมองเห็นทางว่าเราจะออกเส้นทางใด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ก็ไม่มีอะไรมากมายเลยเรียกว่า ทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ วิธีดับทุกข์ เป็นหลักการ นั่นคืออริยอริยสัจสี่เนี่ยเป็นหลักการ อริยมรรคมีองค์แปดเป็นวิธีการ เพราะฉะนั้นวันอาสาฬหบูชาเมื่อมาถึงเข้าแล้ว ก็ขอให้เราทุกคน ที่เผชิญโชคชะตาบุญวาสนาที่แตกต่างกัน สุขบ้างทุกข์บ้างเนี่ย ขอให้ทบทวนชีวิต นำกลับไปคิดไปทบทวน ว่าท่านทั้งหลาย มีข้อผิดพลาดในเรื่องใดบ้างเรื่องวาจาใช่ไหม เรื่องทิฏฐิมานะใช่ไหมลดลงหน่อยได้ไหม วาจาที่เราชอบพูด กระแทกคนนั้นด่าคนนี้นุ่มลงกว่านี้ ได้ไหม ไม่ให้เป็นพิษเป็นภัยแก่คนอื่นที่เข้ามาใกล้เราเหมือนกับเรา ถือดาบแกว่งดาบคนก็กลัว ฉะนั้นวาจาที่เป็นพิษเนี่ยเหมือนคนแกว่งดาบ มันน่ากลัว มันเฉือนคน ให้เจ็บให้ปวดลึกๆร้าวๆ ให้เป็นสัมมาวาจาอย่างนี้เป็นต้นเราเลือกเอาในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยข้อเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็พอละ ถ้าทำได้ทั้งแปดข้อก็ถือว่า บรรลุมรรคผลนิพพานคือดับความทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาตมาภาพได้นำท่านทั้งหลายมาชื่นชม วันอาสาฬหบูชานอกจากพิธีกรรมที่ท่านทั้งหลาย ได้ ชื่นชมสมนัต เช่นตักบาตรดอกไม้เป็นต้น อธิษฐานเข้าพรรษาในวันรุ่งขึ้น เป็นวิธีการที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่สำหรับ พวกเราชาวพุทธที่จะได้ตั้ง อธิษฐานบารมีไว้ในใจว่าเราจะทำอะไรจะไม่ทำอะไร จะหลีกเร้น เว้นอะไรบ้างและจะทำอะไรบ้างเพื่อขัดเกลาตัวเอง อาตมาภาพก็ยังได้นำธรรมะ สั้นๆมาให้ท่านทั้งหลายได้นำไปขบคิด ก็ขอ มอบเป็นของของขวัญชีวิต แด่ท่านผู้ชมทุกท่านโดยทั่วกันขอเจริญพร